ท่านกันด้วยนะ พบกับผมนะเกมเมอร์โวนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้คือติดเกมนี้มากนะครับ ก็ไม่ค่อยลงคลิปเพราะสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็เพราะเกมนี้ด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในตัวละครของ XDrake Land of Wano นะครับผม ตัวละครของ XDrake ก็เป็น 1 ใน 6 กลุ่มโจรสลัดล่องนภาของไคโดนะครับผมก็ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็ <laughs> เราไปดูเรื่องของ skill กันเลยนะผมก็ skill แรกครับผมคือ skill ที่หนึ่งครับ Allosaurus Assault นะผมเป็น skill ที่ ผลักศัตรูกระเด็นออกไปนะผมและลด cooldown 41 วินาทีครับผม skill นี้ที่จากลองใช้มาผมก็คือ เมื่อเราใช้ skill และฆ่าศัตรูได้ผม skill นี้จะลด cooldown ไปครึ่งหนึ่งนะผมก็คือเป็น skill ที่ดีมากครับผมโอเค skill ที่สองก็คือชื่อว่าCross Cut ครับผม ที่อ่านผิดขออภัยด้วยผมก็คือจะสร้างความเสียหายให้ศัตรู 7,500 นะครับต่อ 1 ครั้งต่อให้ศัตรูมีเลือดเท่าไหร่หรือพลังป้องกันอะไรจะตีเข้า 7,500 นะครับผมลด cooldown อยู่ที่ 25 วินาทีนะผมคือเป็น skill ที่ cooldown เร็วมากๆเลยนะครับผม ส่วนเหรียญของ X-Ray ครับผมเมื่อคุณโจมตีในพื้นที่ของธงของศัตรูจะเพิ่มความเสียหาย 5% ครับผมโอเคที่เป็นเหรียญของ X-Ray นะครับผมโอเคเราจะไปดูด้านของ skill ตัวละครกันบ้างผมก็คือเมื่อใช้ skill ที่1นะฮะ จะเพิ่มค่าพลังป้องกัน 70% 6 วินาที ไม่สามารถซ้อนทับได้ครับผมคือ skill ที่ เพิ่มเกราะให้ตัวเองนะฮะ อันที่2ก็คือ เมื่อความแข็งแกร่งของคุณมากกว่า 80% จะไม่ล้มลงเมื่อถูกโจมตีนะฮะโอเคถือว่าดีนะครับผมดีระดับหนึ่งนะฮะ เมื่อคุณโจมตีศัตรูในพื้นที่ เดี๋ยวขออนุญาตครับ ลิ้นพัน เอาใหม่เมื่อคุณโจมตี ศัตรูในพื้นที่ธงสมบัติของศัตรูจะเพิ่มความเสียหายได้มากถึง 30% และลดความเสียหายของตัวละครสายป้องกัน 20% ผม โอเคก็ถือว่าเป็น skill ดีเล็กน้อยๆครับผมหลังจากฆ่าศัตรูครับของตัวนี้คือใช้ skill หนึ่งฆ่าได้จะลด cooldown 50% นะอันนี้ที่ผมบอกไปใช่อยู่ที่อัน ไหนนะ อันไหนวะ <laughs> จำไม่ได้นะอันนี้นี่ไงโอเคแล้วผมว่า KO ได้นะฮะ และ เมื่อความแข็งแกร่งของคุณมากกว่า 50% HP 1 จะถูกทิ้งไว้เมื่อโดนความเสียหาย เมื่อถูกโจมตีฮะเหมือนแบบถ้าเลือดเราเกิน 50% แล้วเราโดน skill ใครสักคนตีทีเดียวคือตายนะก็คือจะเหลือเลือด 1% นะคือ 1 HP นี่ไม่ถึง 1% โอเค เราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับผม โอเคเราก็อยู่ในด่านของอารองปาร์คแล้วครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ <laughs> จริง ก็คือฝั่งนั้นคือมีแต่คนโหดๆมากนะครับผมโอเค โอ้พลังของเรา100,000นะผมก็ มีซาโบกับรุจิครับผมโอเค น่าจะได้นะ ดูฝั่งครับอุ้ยมีหนวดดำครับยากหนวดดำนี่ตัวโหดมากบูทหนึ่งด้วย โหดจริงครับผม ยากเลยนะฮะหนวดดำ เราไม่หวั่นอยู่แล้วครับผม เราก็ต้องระวังด้านของหนวดดำนะผม โอเคตัวอื่นก็ไม่น่าจะเป็นห่วงนะโอเคหนวดดำ skill ว่าวไปแล้วครับหนึ่งเหลือแต่ skill ดูดว่าวแล้วผม เราจะคอสคัสไปก่อนฮะโอเคดูดสองโอเค เราก็โจมตีตอนเผลอได้ครับผม หนวดดำเผลอเรียบร้อยครับผมเจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บ แต่ไม่ตายครับผม skill เราไม่ลด cooldown นะฮะ แต่เราจะไปยึดธงเนียนๆก่อนนะครับผมตอนนี้ skill เราไม่ค่อยมีนะครับผมโอเค หนวดดำนะฮะเราไม่ต้องรีบนะครับผมเราฆ่าเขาได้สบายเพราะ skill เรา cooldown เร็วกว่าเอ้ย เฮ้ยแต่หนวดผมว่าหนวดดำเบานะ หนวดดำเป็นตัวที่เบานะผมว่าเราจะยึดธงช่วยเพื่อนเรายืนในธงนะฮะ โอ้ยยืนเฉยเรียบร้อยครับไป โดนสกัดครับผม ทำเป็นดิสเกือบตายครับผม อาโลซอรัสตายผมอุ้ย มันมีดอสอ่ะ เบาอีกแล้วครับผม โอเคเราได้บูทแล้วครับผมเราติดบูทแล้วเราจะช่วยเพื่อนนะผม ขอคัดไปเรียบร้อยครับทีนี้แตกครับผมจังหวะนี้ เราจะไปเอาด้านของฟา รถมีฟาก้าล้อแตกครับผมเฮ้ยตายง่ายจัง เฮ้ยเอสเราชนะเรื่องครับเฮ้ย หลบก่อนครับผม โอเค ระวังเคาน์เตอร์เอสดีๆครับผมผมรู้ว่าเขามีเคาน์เตอร์หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราดู เขาเดินมาอย่างนี้ไม่กลัวมีเคาน์เตอร์ผมโอเคเคาน์เตอร์หมดกำลังจะต่อยเลย โดน คอสคัสเรียบร้อย ดึงไปลูฟี่สวย เกมนี้เราน่าจะชนะชิวเฮ้ยลูฟี่ ลูฟี่เนียนลูฟี่เนียนลูฟี่เนียนตายแล้วโอ้ยฝั่งนั้นได้ boost บ้างครับผมจังหวะนั้น เราจะ มา อาโลซอรัส จะหนีไปไหนไอ้ลูฟี่นี่ครั้งเดียวแตก โอ้หนวดดำครับผมจะตายแล้วไม่รู้จะครั้งเดียวตายหรือเปล่าไม่ตายครับผม skill ติด skill ติดตัวมันติดครับผม โอเคจังหวะนี้เราจะตีหนึ่งทีให้มันหลบผมรอดไปแล้วเหรอโอ๊ยกด skill เบาเบาหนวดเบาหนวดดำนี่เบาครับผมน่าจะเวลน้อยนะฮะ ดำเบามากโอ้ยเคาน์เตอร์ของล้อครับผม อ๋อผมรีบกดไปเกิน เฮ้ยลูฟี่มาช่วยผม โอ้โหบากี้ อันนี้บากี้ร่างของ ผมไม่อยากพูดมันจะจบเกมผมเราเอาตัวนี้มาเล่นก็ได้นะโอ้แพ้ผม เกมแรกเราก็แพ้ไปผมก็ถือว่าเราทำดีนะฮะเกมถ้าเล่นกากขออภัยทุกท่านด้วยนะที่เล่นแบบไม่เข้าตาผมโอเคนี่เราก็อยู่ในอารังปาร์คสเตทแล้วผมก็ด่านเดิมฮะโอเคไหนดูดิโอ้ฝั่งมีคาเมนดิสนะครับผมโอเคเอาก็ ถือว่าไม่เสียเปรียบนะฮะโอเคทีมเราก็เหมือนเป็นทีมเดิมยังไงไม่รู้นะ โอเค ทีมเรามีพลังแค่ 80,000 นะครับผมตอนนี้ก็มี boost ผมมี boost ติดโอ้ย 92,000 เกมนี้ผมน่าจะแบกนะโอ้โหแชงเวล100ครับผม แชงตัวนี้เป็นแชงแบบตอนแจกแต่ผมว่า ถ้าเอามาเล่นก็ผมว่าก็ไต่แรงได้นะถ้าเก็บขึ้นมาแบบ B กับ A น่าจะพอไหวนะผมแต่ A นี่ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะ ก็เห็นน้อยนะก็มีแต่น้อยครับผม ลูฟี่จูโร่ ใช่ปะลูฟี่จูโร่นะฮะ ไปแชงผมว่ามันตัวที่ถึงนะ ลูฟี่ถึง skill ไม่โดนว่าวอย่างนี้คอสคัสไปเรียบร้อยโดนนะผม เจ็บนะ เจ็บจริงครับผม แล้วผมจะไปเอา ตรงนี้ไปเลยอาโลซอรัส เรียบร้อยครับผมไม่ตาย เราไม่ได้ฆ่าผม แชงเอ้ยแฟงกี้แชงอะไรแชงอะไรนี่โดนครับผมเปาะมากครับผมเป็นตัวที่เปาะนะผมว่า มาวัดคนละหมัดไหมล่ะคนละหมัดไหมล่ะ โดนนะผมจังหวะนี้ ผมจะไปเนียนๆเอาธงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเอาธงข้างหน้าผมเอาธงลึกก่อนนะฮะ โอเค เราได้ธงแล้วครับผมจังหวะนี้ อ๋อมันแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ๊ย โดน กล้าช่างกล้ายิ่งนัก รุจิเหรอ รุจิผมก็อยากได้นะ <laughs> โอเค ตอนนี้ยึดได้เยอะธงเยอะแล้วครับผม ตอนนี้เราเกมนำนะฮะเราอย่าเพิ่งเสียเกมนะครับผม เขาก็ได้อ๋อเป็นปากเขาก็ได้เอ้ยโดนอยู่ครับผม ได้โดนอยู่โดนอยู่เราระวังคาเวนดิสนะครับผม skill คือมันจะ stun เรานะครับผมก็เหมือนเราติด stun นะ มาหาคาเวนดิสพี่มาหาน้องแล้ว คาเวนดิสนี่มันมีจุดอ่อนอยู่หนึ่งอย่างครับผมก็คือถ้าใหญ่มันนะครับผม skill ไหนไม่รู้นะครับผมก็ไม่ทราบครับผม โอเคเราเรียบร้อยแตกสอง ทำไมเราเก่งจังวะอุ้ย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 อย่านะอย่าเพิ่งระเบิด อุ้ย skill โดน ผมลองใช้ไปแล้วผมเกมนี้เราชนะนะครับผม เราเอาโลซารัสไปเล่นๆก็ได้ผมกด skill เล่นเราชนะอยู่แล้วผมเกมนี้ โอเค เกมนี้สบายครับผมอันนี้สบาย เกมนี้ถือว่าง่ายครับผมง่ายมาก เราก็ MVP อยู่แล้วผมเราแบกนะฮะ อ๋อ รอบแรกเราแพ้ไปเราไม่ได้ซีเรียสนะผมเราก็อ่อนให้นะโอเค เราก็อยู่ในด่านอาลองปัสสเตปเหมือนเดิมนะครับผม โอ้นะฮะ คนขายไก่ ชื่อคนไทยแน่ๆครับผม ก็น่าจะคนไทยอยู่แล้ว ก็ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนและ คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพนะครับผมก็ขออภัยทุกท่านก็ด้วยผมก็บางทีก็พูดติดเป็นนิสัยนะฮะโอเคทีมเรามีพลังแค่120,000หรือเปล่าหรือ12,000อ่านไม่ทันนะตะกี้นี้น่าจะหมื่นนะ หมื่นหรือแสนไม่รู้นะ เฮ้ยไหวครับผมผมว่าไหวนะเกมนี้เราน่าจะชนะได้อยู่นะผมโอเคถือว่าพลังไม่เสียเปรียบอะไรกันมากครับผม ถือว่าพอได้ รอบแรกให้ ปกตินะฮะถ้าเป็นสายวิ่งต้องไปยิงธงดึงธงตรงนี้แล้วก็ตรงข้างในครับผมเพราะว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลบดอทหลบมาก่อนครับผมโอ้ยโดนสตันนะผม มาจะคอคลัสใส่ซะหน่อย โอ้โดนสตันนะผม คอสคลัสเรียบร้อย เราระวังลูฟี่จูโร่ไปดีครับมี skill ตีระยะกลางอยู่นะครับผม perfect dodge dodge ไม่ทัน มา ไม่โดนอุ้ยถึงมากครับผม ปกตินี่ต้องลดเยอะกว่านี้ครับผม อุ้ยได้เลือดว่ะดวงดีอะไรขนาดนั้น อ๋อ เรา skill cooldown ผม skill เรา cooldown เร็วอยู่นะครับผม โอเคไม่ต้องห่วงนะ เพราะเราใส่ rune ลด cooldown อยู่แล้วครับผม นี่ขอคลัสไปเหลือครึ่งหลอดแล้วผม แต่รอนะฮะเราไม่รีบครับผม ช้าๆเราระวัง skill เขาก็พอดีครับผม skill เขานี่ถือว่าแรงมากนะครับผม อาโลซอรัสปังเรียบร้อยแตกครับผม อุ้ยเคาน์เตอร์ผมเราระวังนะฮะเราเป็นเคาน์เตอร์ผม ถ้าเรารอใช้ skill เราอย่าเพิ่งไปตีนะฮะแล้วไม่ก็เราจะรอ3วิค่อยตีนะผมแต่ผมไม่ตี skill ยังไม่มาเลือดก็น้อยเลยกลัวมีตัวซ้อนนะครับผม เราต้องอ่านเกมให้ดีครับผม โอเค ติดบูแล้ว ซันจิเหรอซันจิลูฟี่อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเตะครับผม เกือบโดนอาโลสลัดมาเตะใกล้ๆดิมาเตะใกล้ๆดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับแตก3ครับผม นี่ฮะถ้าเราอาโลสลัดฆ่าภายใน2ตัวผมก็คือตายภายใน2ตัวภายใน skill เดียวอาโลจะ cooldown คือ 100% เลยนะครับผมก็คือตายปุ๊บ cooldown เลยนะครับผม2ตัวนะฮะก็คือตายหนึ่ง cooldown ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ เรื่องเป็น skill ที่ cooldown เร็วนะฮะ โอเคถ้าใคร up ดีนะดูครับ skill ละตายตัวนี้จะเต็มเลยนะนี่ครับเต็มนะครับผม โอเคเป็นตัวที่โกงนะผมว่าโกงในตัวหนึ่งนะแต่ถ้าแบบถ้าใช้แบบต้องใช้ดีๆนะผมต้องมีจังหวะในการใช้นะผมถ้าใครเข้ามั่วๆนี่ครับก็คือตายครับผมเกมนี้เราก็ชนะแบบสบายนะโอ้ย เราให้ มาดูนี่แต่ combo เดียวตายผม ปั๊บนะฮะอุ้ยไม่ตายอุ้ยถึกอยู่นะ เราก็ชนะอยู่ดีครับผม โอเค โอเคกูจอบครับผมแต่ว่าเยี่ยมยอดนะผมแล้วก็ MVP อยู่แล้วเกมนี้มันจบเร็วจังอ่ะ ให้อีกสักเอาอีกสักรอบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแถม3รอบไป โอเคแล้วนี่ก็อยู่ด่านใหม่แล้วด่านของอ่านไม่ทันนะ อะไรดรัมแลนด์อะไรนะผมก็ขออภัยที่ไม่รู้นะอ่านไม่ออกจริงๆนะผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ก็ขออภัยทุกท่านด้วยที่ไม่ค่อยลงคลิปนะฮะจริงๆถ้าใครชอบให้ผมเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์กันได้ผมแล้ว คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อครับผม โอ้โห ทีมนั้นมีสายวิ่ง2ตัวนะฮะก็คือ ทีมนั้นก็มีสายวิ่ง2ตัวก็คือโดฟามิงโก้นะครับผมกับ เมาโก้ครับผมก็เป็นตัวที่โหดนะเมาโก้นี่โหดมากครับผม โอ้ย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 หลบก่อนนะผม โอเคเราก็คอสคัดไปโดนครับผมแล้วก็อาโลซอรัส แตกหนึ่งครับผมอุ้ยซาโบครับผมปล่อยหมัดไฟหมัดเพลิงครับผม ซาโบตัวนี้ผมก็มีนะแต่ผมกำลังปั้นอยู่นะผมแต่ผมไม่รู้จะปั้นตัวไหนก่อนนะคือว่าจะปั้นลูฟี่ก่อนมันค่อยมาซาโบนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆทำนะฮะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวถอยก่อนครับผมเริ่มมาเยอะครับผม โดนไปโดนโดนหมุนฟาดเรียบร้อยครับผมไม่ตาย ขอสครัส ไม่โดนนะผมหลบไปก่อนโอเคถือว่าฉลาดนะเป็นนักเล่นที่ฉลาดนะลงมาก็โดนเราเอ้ยคอสครัส เกือบตายครับผม ปุ๊บปุ๊บแตก นี่ตีให้ล้มก่อนเราไม่ล้มเราตายครับผม โอเคมากันแล้ว ก็ตอนกี้ผมเล่นพลาดมาเฮ้ยมีตอนนั้นบนนะเราทีมจะลงมาเก็บนะผมเราเช็คไว้ก่อน โอเคโดดมาตรงนี้เหรออุ้ยจะตายแล้ว แบบนี้ก็สวยเดี๋ยวครับ มาแตกไปลูฟี่มาเมาโก้ปั่นไปอีกรอบหนึ่งครับผมถ้าด่านแคบๆเราได้เปรียบนะฮะด่านแบบนี้อุ้ยกระตุกครับผมขออภัยที่กดโอ้ขอคัสไปไม่ตายครับผม เดี๋ยวเราจะใช้อะโลซอรัสอีกรอบนะผมก็คือ skill เรา cooldown เร็วอยู่ครับผมถ้าเราฆ่าได้นะมอโก้จะตายครับผมโดนมอโก้โดนรอบนี้ยังไงก็ต้องโดนนะผมเรียบร้อยฮะ cooldown ครึ่งนึงนะผมดูดีครับผม คือโกงมากครับผม คือมันก็ตีแรงอยู่แล้วแถมเป็นสาย attack ด้วยฮะโอเคเรายึดธงได้เรายึดธงนี้ครับผม ไม่มามันมาผมมันมาว่ะมันอะโลซอรัสแลกอะโลซอรัสกันไหมล่ะแลกกันมาแลกกันไหมโดนโอ้โห วิ damage ก็เท่ากันเนี่ย แล้วเราถอยกันผมมันก็ถอยว่ะ ขอคัสโดนเราชนะครับผมใครเร็วใครได้ เชิงใครเหนือกว่าดูดีๆครับผมเราจะลงไปข้างล่างไม่ไหวครับผมเลือดไม่มีเราลงไปดิ ชิบหายแล้ว โอเค เกือบตายผม ซีซ่าครับซีซ่าเป็นตัวใหม่นะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะเก่าหรือเปล่านะครับผม โอเคเราไม่รีบเราช้าๆนะผมเราจะตายฮะ เราจะไปยึดธง เราจะไปแอบยึดธงนะผม เฮ้ยเราจะแพ้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะผม เราเลยรอดูฮะมีตัวด้านบนนะอยู่ฝั่งนึงเราดูแผนที่ดีๆครับผม โอเคเราจะยึดไม่ทันนะฮะอุ้ย แพ้ป่ะ <laughs> สุดท้ายไม่น่าเลย ตอนนี้เป็นบอทหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะจริง เกมนี้ถือว่าเราแบกสุดแล้วนะผม โอเคฮะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมทำคลิปต่อไปโอเคนะผมโอเคสวัสดีครับ